ก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนติดตั้ง Cloudflare Warp นะครับ เป็นบริการ VPN นะครับ แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยให้คุณนะครับ ก็หลายอย่างเลยนะครับ ก็ แล้วก็เพิ่มความเป็นส่วนตัวให้คุณนะครับ แล้วก็สามารถเข้าถึงเนื้อหาที่แบบหากมีแบบบางเนื้อหาถูกบล็อกในประเทศนะครับ แล้วก็การใช้ VPN ตัวเนี้ยคือจะช่วยอาจจะเราเข้าได้อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ประมาณนั้นเลยนะครับ อย่างแรกเลยติดตั้งง่ายๆนะครับ ก็เลือกตามที่ทุกคนใช้เลยนะครับ Mac ก็โหลดอันนี้ได้เลย แล้วก็ Windows ผมก็ใช้ Windows ผมก็ตัวนี้ จากนั้นให้ทำการรอนะครับ กดโหลดปุ๊บทีหนึ่งแล้วมันจะ download ให้นะครับ หลังจาก download เสร็จ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันจะได้แค่ตัวเดียวนะ ก็คือจะเป็นตัวนี้ แล้วก็ให้ทุกคนกด double click ได้เลย แล้วก็ถ้ามันขึ้นอะไรให้กด run แล้วก็มันจะขึ้นหน้านี้ แล้วก็กด next next นะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนแก้ด้วยนะว่ามันติดตั้งไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือติดตั้งไม่ได้นะครับ ติดตั้งปกติไม่ได้นะครับ ก็ให้ทำการกดโอเค แล้วก็อันนี้มันก็จะขึ้น error อีกแล้วกด finish นะครับ ให้ทำการทุกคนโหลดตัวนี้มานะครับ ก็คือคลิกขวาแล้วก็ run admin นะครับ แล้วก็นะครับ แล้วก็รอครับ แล้วแล้วก็กด run เหมือนเดิมนะ มันจะขึ้นแบบนี้ แล้วก็กด install โอเคนะครับ แค่นี้ก็ทำการเอ่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหม มันก็จะขึ้นมาฝั่งขวาแล้ว แล้วกด finish ได้เลย แล้วก็ให้มากดที่รูปเมฆนะครับ บางทีมันจะมาซ่อนอยู่ตรงนี้นะ ให้ทำการกดเปิดตรงนี้ แล้วมันจะเป็นรูปเมฆตรงนี้ กด double click ทีหนึ่งแล้วกด next แล้วกด app แล้วก็กดเปิดได้เลยนะครับ อันนี้กด connect แล้วก็คือมันเชื่อมต่อแล้วนะครับ ก็ใครที่จะลบ install โปรแกรมนะครับ ให้ทำการคลิกขวา แล้วก็ run admin ตัวเดิมได้เลยนะครับ จากนั้นก็รอแป๊บนึง แล้วกด run นะครับ แล้วกด next แล้วก็กด remove ได้เลยนะครับ แล้วกด remove แค่นี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะกด finish ได้เลยนะครับ แค่นี้ก็คือ VPN ของเราก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ อันนี้คือการลบติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับก็คลิปมีเท่านี้นะครับ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์กับใครก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามด้วยนะครับ